เบาะแสใหม่ศพแตงโมนิดาถูกผูกด้วยเชือกคล้ายสายจูงม้า ชาวเน็ตแห่ชี้พิกัดคอกม้า ล่าสุดในโลกโซเชียลกำลังวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นหนึ่งอย่างดุเดือด โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งนำภาพตอนที่กู้ภัยเจอศพแตงโมนิดา แล้วจังหวะที่กำลังดึงร่างขึ้นมาบนเรือ ก็มีตาดีเห็นว่าเชือกดังกล่าวนั้น มีการผูกมัดปมแน่นมาก เหมือนกับมีการเตรียมกันไว้อย่างดี จึงมีคำถามไปยังกู้ภัยว่าเชือกดังกล่าวนั้นถูกเตรียมการไว้เพื่อการนี้หรือว่าเชือกมาจากไหนกันแน่ อย่างไรก็ตาม เมื่อเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ทำให้มีชาวเน็ตมาวิเคราะห์กันมากมาย หนึ่งในนั้นบอกว่า ทำไมลักษณะการผูกเชือกถึงละม้ายคล้ายกับสายจูงม้า หรือเพราะว่ามีการลากศพสาวแตงโมไปไหนหรือไม่ และจากนั้นก็มีชาวเน็ตอีกรายมาชี้พิกัดอีกว่า บริเวณอู่เก็บเรือแห่งหนึ่งมีคอกม้าอยู่ภายในจริงๆ พร้อมกับนำรูปภาพดังกล่าวมาเผยแพร่ ซึ่งเรื่องนี้จะจริงเท็จอย่างไร ก็ต้องรอการพิสูจน์อีกครั้ง สำหรับความคิดเห็นต่างๆของชาวเน็ตก็มีดังนี้ เพิ่งจะเห็นรูปนี้ตอนกู้ภัยนำร่างแตงโมขึ้นมา เชือกที่กู้ภัยถือก็คือเชือกม้า ตกลงเรื่องคอกม้า การลากศพที่พูดพูดกันก็คือ ชาวโซเชียลจับได้อีกแล้วหรอ ติดตามมาตลอด ต้องการรู้ความจริง แต่พอมันเข้าใกล้ความจริงเท่าไหร่ก็ยิ่งหดหู่ ทำไมใจร้ายจังเลย